จีนนำเข้า
Roughly half of Chinese electric vehicle
รถไฟฟ้าประมาณ ครึ่งหนึ่งจากผู้ผลิตประเทศตะวันตก นั่นเป็นไปตามที่โอลาฟ ชอล นายกรัฐมนตรีเยอรมันกล่าว นี่คือสิ่งที่เขาพูดเมื่อวันอังคารที่งานแถลงข่าวร่วม เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอัตราภาษีศุลกากรของสหภาพยุโรปสำหรับ EV ของจีน
Sollten nicht vergessen,
พวกเราไม่ควรลืมว่าผู้ผลิตในยุโรปและผู้ผลิตในอเมริกาบางรายประสบความสำเร็จในตลาดจีน และยังขายรถจำนวนมากที่ผลิตในยุโรปให้กับจีนด้วย
นายกสวีเดนก็พูดข้อความที่คล้ายกัน โดยกล่าวว่าสงครามการค้าในวงกว้างไม่ใช่หนทางที่จะดำเนินไป เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว คณะกรรมาธิการยุโรปได้ประกาศการตรวจสอบเรื่องเงินอุดหนุนของจีนในอุตสาหกรรม EV เจ้าหน้าที่เกรงว่าการหลั่งไหลเข้ามาของรถไฟฟ้าจากจีน ได้ทำให้ราคารถรุ่นที่ผลิตในท้องถิ่นถูกลง ณ สิ้นปี 2566 สหภาพยุโรปรายงานว่าบริษัทจีนคิดเป็นประมาณ8%ของตลาด EV ในยุโรป และตัวเลขดังกล่าวคาดว่าอาจจะถึง 15% ภายในปี 2568 แต่เมื่อการตรวจสอบสิ้นสุดลง สหภาพยุโรปอาจขึ้นภาษี EV จีนสูงกว่าอัตรา 10% ในปัจจุบัน